ฮึมวันนี้เราต้องทำโครงงานอะไรกันนะ
และเราเรียนถึงเรื่องอะไรกันแล้วล่ะ
อ๋อ
อ๋อรูปเลขาคณิต
รูปเลขาคณิตไง
งั้นเราจะทำโครงงานอะไรกันล่ะ
อืม กล่องใส่กระดาษทิชชู่ไง และที่ใส่ดินสอด้วยดีไหม ดี
งั้นเราไป ทำกัน
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน จากการเรียนรู้เรื่องคณิตศาสตร์ เรื่องรูปเลขาคณิตที่เน้นการนำความรู้ทักษะทางคณิตศาสตร์ ไปเชื่อมโยงกับสิ่งรอบตัว ใช้ออกแบบสร้างสรรค์ต่างๆ และแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน หรือนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์
ผู้จัดทำโครงงานเห็นว่ามีไม้ไอศกรีมที่กินแล้วทิ้งเป็นจำนวนมาก จึงคิดวิธีมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ เป็นที่ใส่ดินสอ ใส่กระดาษกระดาษทิชชู่เพื่อลดขยะและฝึกทักษะด้านการริเริ่มสร้างสรรค์
วัตถุประสงค์ ข้อ หนึ่ง เพื่อนำความรู้เรื่องเลขาคณิตมาประดิษฐ์กล่องใส่ดินสอ และกล่องใส่กระดาษทิชชู่
สอง เพื่อฝึกฝนความคิดริเริ่มสร้างสรรค์
สาม เพื่อนำเศษวัสดุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ และลดขยะที่เกิดมลภาวะ เป็นพิษต่อชุมชน
ต่อไปเป็นวัสดุอุปกรณ์ค่ะ
หนึ่ง กรรไกร
สอง ไม้ไอศกรีม
สาม ปืนกาวและกาวร้อนแท่ง
สี่ เทียนและไฟแช็ก ห้า คัตเตอร์
หก กระดาษแข็ง เจ็ด ฟิวเจอร์บอร์ด
พร้อมของตกแต่งอีกมากมายค่ะ
วิธีการดำเนินการ
หนึ่ง ประชุมวางแผนการทำโครงงาน เพื่อมอบหมายหน้าที่และขั้นตอนต่างๆในการทำงาน
สอง เตรียมอุปกรณ์ในการประดิษฐ์กล่องใส่ดินสอและกล่องใส่กระดาษทิชชู่ การนำอุปกรณ์มาวางเรียงกัน และจากนั้นเอาไม้เอาไม้ไอศครีมมาวางเรียงกันแล้วติด กาวร้อน
ทดลองใช้งานว่าสามารถใช้งานได้จริงไหม
ผลที่ได้รับจากการทำโครงงานนี้ หนึ่ง ได้ชิ้นชิ้นงานเป็นกล่องใส่กระดาษทิชชู่และกล่องดินสอ
สอง ได้ฝึกความคิดริเริ่มสร้างสรรค์
ข้อ สาม ได้นำวัสดุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ และทำให้ขยะลดน้อยลง
การประเมินผลงาน ข้อดี ชิ้นงานที่มีความสวยงาม ฝึกความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และลดปริมาณขยะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นไม้ไอศกรีมไม่ค่อยแข็งแรง
แนวทางการแก้ปัญหา การพัฒนาสามารถต่อยอดจากไม้ เป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงคงทนน้อย ให้มีความแข็งแรงของชิ้นงานมากขึ้น เช่น ใช้วัสดุที่เป็นเหล็กแทนไม้ ชิ้นงานที่ได้จะมีความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้น
นี่คือชิ้นงานของหนู
หลังจากที่หนูทำชิ้นงานนี้เสร็จแล้ว หนูได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยหลักสูตรคือ กว้างคูณยาวเท่ากับ สิบสองคูณสิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเซนติเมตร
และสามารถใส่กระดาษทิชชู่ขนาด เก้าคูณสิบห้า และสามารถบรรจุกระดาษทิชชู่ได้ สามร้อยหกสิบ แผ่นค่ะ
และได้รับความรู้จากทฤษฎีสู่การปฏิบัติ การเรียนในบทเรียนจะเป็นการใช้สูตรหาพื้นที่หรือปริมาณ แต่การทำโครงงานได้เห็นที่มาและการใช้งานจริง
สำหรับโครงงานคณิตศาสตร์ พวกหนูขอขอบคุณค่ะ